จะกินเด็กอีกแล้ว
เหมือนเห็ดเผาะอะขบเพาะขบเพาะ
ขอต้อนรับวง SBFiVE
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมวันนี้มันหายไปไหนคนนึงอะครับ
อ๋อพี่ตีครับพี่ตีไป เชียงใหม่ครับผมติดภารกิจอยู่ที่เชียงใหม่กำลังถ่ายน่าจะเป็นหนังหรือไม่ก็ละครนะครับผม
อ๋อตียังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
อ๋อพี่เข้าใจผิด
คือบวชเสร็จแล้วก็ทำงานต่อใช่ไหมตี
อ๋อพี่นึกว่าแบบว่าเอ้ยเขาออกไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ ไม่จริง ๆ แล้วอ่ะคือมันมีกระแสมาก่อนหน้านี้แล้วแหละว่า
เออ
วงเราแยกทางกันหรือเปล่าครับผมอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ซึ่งเราก็พยายามจะบอกทุกคนอยู่เสมอว่าไม่วงเรายังอยู่ด้วยกันดีนะครับผมยัง
ยังรักกันดีอยู
รักกันดีอ่ยู่ ซึ่งเราก็จะตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 9 นี้คือเราจะไปที่งานเขาเรียกว่า Idol Exchange ครับผมเพื่อไปเปิดตัว
อ๋อ
MV เพลงชายในฝันในงานนั้นด้วย
อ๋อเ
เพลงใหม่ของเราครับซิงเกิล
ใช่ครับ
พลงซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับชายใน
ใหม่ของเรา ใช่ครับผม
ต้องเลย
ฝันทำไมถึงเป็นชื่อเพลงนี้ชายในฝัน
คือจริง ๆ แล้วมันเป็นเพลงเก่าจากยุค 90 ของ XL Step ครับผมซึ่งเราก็ได้ร่วมงานกับพี่
อ่า
A XL Step มาครั้งหนึ่งแล้วตอนเพลงซิงเกิล Candy Crush
อ่า
ตอนนั้นแล้วก็คราวนี้เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่า เอ้ยเรา collaborate กันแล้วเรารู้สึกว่าสนุกมากเลยกับพี่ A พี่ A เขาก็เลยหยิบเพลงนี้แหละ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพี่ A เขามีโปรเจกต์ของการเอาเพลงของ XL Step อะกลับมาทำใหม่
มาทำ
ก็จริง ๆ แล้วก็มีของพี่อิงค์วรันธรที่ทำเพลงเหนื่อยใจไปก็ของ
อืม
XL Step มาทำใหม่ คราวนี้ก็เป็นถึงคิวของ SBFiVE ที่เอาเพลงชายในฝันมาทำใหม่
มองเห็นว่า SBFiVE เป็นชายในฝันของทุกคน
เออเอาละบาสพูดแล้วเว้ยบาสพูดแล้วเว้ย
เออแล้วชายในฝันต้องใส่สีสีกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่ว่าใครจะฝัน
ใช่ฮะ เวลาฝันมันก็ต้องแบบว่าสีสันสดใส rainbow กันนะครับผม
เออนิดนึงนะ
rainbow rainbow
มันมีธีมยังไงเหรอฮะทำไมเลือกสีแต่ละคนคือเราชอบสีนี้หรือว่ายังไงฮะ
หรือว่ายังไง
คือแต่ละสีเนี่ยมันจะเหมือน character ของแต่ละคนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเป็นยังไงอย่างบาสนี่ก็จะเป็นสดใสน่าร
อ่า สีชมพูยังไงสีชั
สดใสชมพู
ก
มพูเป็นยังไง
คือ
ชมพู
character สีชมพู
ผมสีนี้มาประมาณ4
อ่า
ปีแล้วฮะ
ใช่ฮะ
ไม่เคยได้เปลี่ยนสีฮะ
เป็นยังไง
สนใจเปลี่ยนสีไหม
ทำไมเราถึงสีชมพูเราชอบหรือว่าไงหรือว่า
คือจริงๆมันอะ
ไม่ผม
สไตล์เราเหมาะกับแบลแบลอะไรอย่างงี้
มันเป็นภาพจำไหม
มันภาพจำของทุกคนมากกว่าว่าผมต้องเป็นสีชมพูอ่ะ
ใช่
อ๋อหวานหวานอ่ะ
อย่างคอปเตอร์ก็เป็นสายเขียวนะครับแต่เขียวคนละอันกับพี่อเล็กซ์นะครับผม
อ่าอันนี้เกี่ยวไหน
<laughs> เขียวไหนล่ะ
อย่าไปลึกนะเกี่ยวไหน
อันนี้เป็นเขียวแบบว่าเขียวชาเขียวครับ
อ่
อ๋อ
ญี่ปุ่นไง
า
มัทฉะมัท
ญี่ปุ่น
โอเค
ฉะมัท
ญี่ปุ่น
โอเค
ฉะครับมัทฉะ
ริกาโตโกเซมัสอะไรเงี้ยอ่า
อะไรก็ตัวก็สมาร์ทให้
เอออ่ะไปกันได้ไหลกันได้
ครับผม
อ่ะแล้
แต่คิมมอน
นะ
วสีส้มสีแดงมันยังไง
นี่คือต้องเป็นคนร้อนแรงเหรอฮะ
แล้วเรา
ร้อนแรงครับผม
หรือว่าไงฮะ
ร้อนแรงยังไงฮะ
จริงๆดูที่จอเนี่ยมันไม่ได้
เออ
ต้องเจอกับตัวครับผม
เอ
โอ้มาหมดเลยนะ
ยเรียกลูกค้า
มาหมดเลยนะ
ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะอ่ะแล้ว
เรียกลูกค้า อ่ะฝั่งนู้นบ้าง
อ่ะ
คนนั้นนะคนครู
พี่เต้เหรอฮะ
ครับผม
หม่นหมองเลยฮะ
ผมบอกใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็จะเป็นคนเนี่ยเยือกเย็นสุขุม
ไม่ใช่นะฮะ
สุขุม
อ่า
เออ
สุขุมสุขุมเขาตอบให้ผมแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นสีอะไรอะ
สี
น้ำเงินหรือว่าฟ้า
อะไรดีฮะสีครามฮะ
สีคร
อ๋อสีคร
สีน้ำเงินสีคราม
าม
ามอือฮึ
เออนะฮะ
สีทองฟ้าครามอะไรอย่าง
ใช่
อ่ะ
งี้นะ
แล้วใช่แล้ว
สีครามที่แปลว่าครามถนนเลยป่ะอันนั้นข้าม
อันนั้นครับโอ้
<laughs> ข้าม
โอ้
โอ้ย
ย
ขอโทษทีฮะ
มันเช้ามากเลยนะคิมมอนเล่นมุกอย่างนี้ใคร
มุกตอนเช้า
เช้าหนึ่งเขาก็ยังไหว
จะตามทัน
เนี่ยเวลาออกรายการคุณชอบคิดมุกยากๆเนี่ย
นั่นเหรอ
คนอื่นรับไม่ทัน
เออนะ
เออ
แล้วส่วนตีที่ไม่มาตีต้องสีไหนฮะ
ไม่
สี
สี
สีเหลือง
เหลือง
เหลือง
ครับ
ครับ
ครับผม
สี
เขา
จริงเห
เหลือง
เป็นสายเหลือง
รอ
ใส่ตีใส่เหลือง
เขาชอบสีเหลือง
สายเหลืองนี่คือเขาบวชพระมา
ใช
ไม่ใช่
่
เออซึ้งในธรรมะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไม่แต่พี่ติเป็นคนชอบสีเหลืองมาก
ไม่เกี่ยวเหรอ
ใช่เขาเป็นคนชอบ
จริงเหรอ
ๆกระเป๋าเงินกระเป๋าอะไรสีเหลืองหมดเลย
ไม่ให้เป็นสีที่เขาชอบอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เป็นคนชอบสีเหลืองอยู่แล้วก็เป็นสีคอนเซ็ปต์ของแต่ละคน
อ่าอ่าอ่า
ใช่
นะฮะวันนี้มาเนี่ยจะมาเปิดตัวซิงเกิลใหม่ใช่ไหม
ถูกต้อง
เออเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงชายในฝัน
ก็จริงๆแล้วเราปล่อยทางสตรีมมิ่งไปแล้วครับผมในวันที่
อืม
27 ที่ผ่านมา แต่ว่ามันเป็นการปล่อยแบบเซอร์ไพรส์แฟนคลับ
อ่า
ตรงที่ว่าเราไม่ได้แจ้งเวลาล่วงหน้าหรือว่าไม่
อ่า
อยู่ๆก็ปล่อยเลย
ได้แบบว่า ใช่เราไม่ได้ทำเราไม่ได้บอกใครก่อนเลยว่าเราจะปล่อยเพราะว่าเราก็เคยพูดยาวๆไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยตี
ตาม feel
4อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวแอบลบอะไรเงี้ยแต่
อืม
อ่า
ว่าจริงๆแล้วก็คือเราก็กะจะปล่อยไปเลยนั่นแหละอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อคือพูดไปเสร็จแฟนๆนั่งแหกตากันแบบว่าตีสี่ไม่ได้นอนนั่งรอกลัวโดนลบไป
ก็คือก็ปล่อย ใช่ คือจู่ๆก็เปิดปล่อยออกมาตอนตี 4ครับผมให้เหมาะ
เออจริงเหรอ
จริง
กับคอนเซปต์ชายในฝัน
อ่
จริงเหรอ
ต้องแบ
า
ฝันของจริง
บฝันอยู่
ไม่แล้วช่วงตีสี่ตีห้านี่เขาบอกว่าถ้าฝันช่วงนั้นเป็นฝันที่เป็นจริงด้วยนะ
ใช
เอ่อเอาจริงฝันเช้าๆเนี่ยคนโบราณเขาชอบ
แสดงว่าฟังเพลง
จริง
พูดว่า
อืม
ฝันแบบที่เป็นจริงอย่างนี้เนาะ
ตอนตี 4ตี 5ผมฝันหลายรอบมากเลยตื่นมาเปียกเปียก
โอ๊ย
ปวดฉี่
อะไรอะฝันอะไรอะ
ฉี่แตกอ๋
ฉี่แตก
แตก
อ
ใช่ไหม
บอกแล้วให้ใส่แพมเพิร์สแต่เราอ่ะ
เดี๋ยวโตขนาดนี้แล้วยังฝันจีอยู่เหรอ
แล้วทำไมไม่เดินไปเข้าห้องน้ำล่ะ
ฝันว่าวิ่งหนีอยู่ไง
ไม่เราเล่นเล่นมุก
อ๋อ
อ๋อเฮ้ยแต่จริงนะสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะจะฝันนะแบบเข้าห้องน้ำอ่ะทุกคนอ่ะ
โอ้ตอนเด็กๆมันต้องเคยมีแหละ
ฝันว่าเข้าห้องน้ำฝันว่าเข้าไทยเบาอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริง ฝันว่าเข้าห้องน้ำนี่พลาดเลย
เออ พลาดเลยใช่ไหมแล้วถ้าแบบขุดตัวเองตื่นไม่ได้นี่พลาดอย่างแรงอ่ะ
พลาดจริง
อืม
เปียกเตียงเลยนะฮะ
ไม่อันนี้อยากจะถามว่า
นี่เราคุยเรื่อง
เรากลับมาที่ชายในฝัน
อะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เออ
อันนี้คือชายในฝันใช่ไหม
แต่ในฝันฝันขนาด
ก็ฝันไงพูดถึงเรื่องฝัน
ฝันไกลมากเลย
นั้นเลยเหรอ ไม่แต่นี้เราจะตกกันแล้วนะ
เออ
อ่ะถอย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 
เราถอยหลังกันหน่อยได้ไหม
อ๋อแป๊กกลัวพลาด
คือพี่ก็จะต้อง
นั่นแหละ
หัวจะ
มองหน้า
ครับมัน
ทิ่มแล้วหัวจะทิ่ม
กัน
ก็จะเป็นที่มาของสีสันของแต่ละคนก็คือชายในฝันของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า
บางคนอาจจะชอบคนแบบนี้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 แต่ว่าทั้งห้าคนก็คือชายในฝันของทุกคน
อุ้ยถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าวันนี้เขามาสี่คน คนไหนเป็นชายในฝันของคุณกันบ้างพิมพ์เข้ามาเดี๋ยวอ่านให้ฟังเ
อืม
เออเราบอกเรา
อืม
ออ
ขอ present ได้ไหมคิดว่าตัวเองเป็นชายในฝันของสาวๆยังไงบ้างขอแต่ละคนเลย
อ่ะ
ครับผมก็
ด้านนี้ก่อนเลยอ่ะ
ถ้าชอบความร้อนแรงนะครับก็ต้องสีแดงครับคิมมอนครับผม
เอออ่ะ
อืม
อยู่กับผมนะครับสบายนะครับมีธุรกิจนะครับผม มีรถครับผม
บ้าน
เฮ้ยเอา
มีบ้านครับผม
คุณเอาเงินเข้าอย่างเงี้ยโอ้โหเอาเงินเข้าล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เอาแบบว่า
ลอกลอกลอก
อันนี้สำหรับคนที่ชอบว่าอาชีวิตสบาย
ความ เจ้าชู้เข้าสู้
สบายไงคือเขียวสบายสบาย
เออ
เลี้ยงดูอย่างดีครับผม
อ๋อนิสัยรวย
บ้านขายไม้บ้านขายไม้ด้วยนะครับผม
รอเล่นนะ ถ้าแบบผมเป็นชายในฝันนะ ผมจะดูแลอย่างดีครับผมนั่นแหละครับผม
เอ
เออ
แค่นั้นแหละ
อ่ะบัส
ออ่ะบาส
กินเก่ง
คือจริงๆผมก็รู้ว่า
จะได้ชวนคนอื่นกิน
สาวๆชอบกินของหวาน
อ่
เออ
ผมเนี่ยหวานที่สุดแล้วลองชิมได้ครับ
า
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
หยอดเก่งว่ะ
เฮ้ยทำไมคำตอบ
ก่อนอื่นชิมกันก่อน
บา
คุณร้อนแรง
สิฮะ
สบาสพี่อะก็ชอบกินของหวานเหมือนกันน่ะ
กว่าผมอีกอะ
<laughs> พี่ชิมได้ไหม
มันหวานหวานนุ่มๆ
อ้าว
คุณ
แล้วกัน
ทำไมเปลี่ยน
เต้ยอย่าเป็นเบาหวานนะ
ไม่เปลี่ยนอะไรเนี่ย
อ้าวลังเลเหรอ
คุณเต้ยเป็นเบาหวานอยู่นะ
เดี๋ยว
ลังเลเหรอเราอ่ะ
ให้กินอีกไม่อยู่
เออพี่ลืมไปพี่เป็นเบาหวานอยู่กินไปเดี๋ยวหนัก
อ้าว ใช่
อ่ะต่อต่อโอ้ติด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 
ครับ
โอ้ย
อ่ะเต้เต้เต้
โอ้
โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาหลายรถแล้วผมเป็นคนธรรมดาแล้วกันครับ
เอ
นี่
แต่มีเวลาให้นะ
อ
เฮ้
เอ้
เอ้ยปาดเลยจ้ะ
ย
ย
ปาดเลยจ้ะว่ารวยแค่ไหนร้อนแรงแค่ไหนโดนปาด
ปาดเรียบ
เดี๋ยวผมส่งคอสเพลย์คอสเพลย์เป็นตีให้นะครับผม
อ่า
จะ
character ตี
อ่าอ่า
บอกว่า
อ่ะเตี๋ย
เออคิดเงียบไม่คิดอยู่ใช่ไหม
ผมเป็นพระครับผม
เขาสึกแล้ว
อ๋อเหรออ๋อโอเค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 
เขาสึกแล้วเขาบวชแล้วเขาสึกออกมาแล้วแหมไปแย่เพื่อน
แล้วโอเคโอเค
เป็นคนจิตใจสว่างไงสี
นะฮะ
เออ
เหลือง
อ่าสีเหลืองสดใส
เออ สไตล์
นะฮะ อ่ะมาเข้าเพลงกันบ้าง
เรากลับมาที่เพลง
ชายในฝันเนี่ย ทำไม
คือเพลงเนี้ยเกิดทันไหม
ทัน
จริงเหรอ
ฮะไม่ทันไม่มีทางทันคอปเตอร์
ไม่มีทาง
ไม่ใช่
ไม่ทัน
ทันนะ
คือ ไม่ทันแต่เคยฟังตั้งแต่เด็ก
อ๋
อ๋ออ่ะตอน
อ่า
อ
ถ้าเราฟังเวอร์ชันตอนเด็กๆเราฟังจำได้ไหมเขาร้องไง
คือผมจำได้ว่าเพลงของ XL Step มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะล้ำสมัยมากเลยตั้งแต่
อ่าอ่าอ่า
ในยุคนั้นคือล้ำมาก
สมัยนั้นแล้ว ในยุคนั้นคือล้ำมากคือในฟังณปัจจุบันอ่ะ
อ่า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 
ปัจจุบันก็ยังล้ำอยู่
ก็ยัง modern อยู่เลย
รู้สึกว่ายังเป็นแบบเพลงปัจจุบัน
ยังล้ำอยู่
ใช่
อยู่
modern อยู่
คือจำได้ว่าเพลงเขาแบบฟังเขาเรียกว่าเออฟัง
ฟัง
ฟังมากๆอ่ะใน
ฟังหรือยังฟังหรือยัง
ฟังฟังหรือ
ฟัง
คืออะไรอะฟัง
ยังนี่
ฟังหรือยัง
คืออะไรอ่ะ
ฟลังก์แนวฟลังก์
ฟังแบบ FUNK อะไรเงี้ยแบบ
เอาฟัง
อ๋อ
มันฟังมากๆเลยในยุคนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้ว่าเคยฟังผ่านๆหูแล้วจนแบบว่าจะมีเวอร์ชันของJetset'er
อืม
ใช่ไหมครับที่เขาก็มาทำใหม่นะในรอบนึงแล้วแต่ว่าของ Jetset'er ก็จะเปลี่ยนเป็น
อืม
mood and tone อีกแบบหนึ่งเลยเป็นแจ๊ส
อ่
อืมอืม
แต่ว่าคราวเนี้ยของเราอ่ะหยิบความเป็น
า
modern ที่มีความแบบฮิปฮอปบวกกับความเป็นป๊อป
อืม
ป๊อป
ในความเป็นแบบเขาเรียกว่าป๊อป
อืม
90 นะครับผม
ครับ
อืม
มา
อ่า
blend กันอีกรอบหนึ่ง
อ๋อสไตล์เพลงออกมาก็จะเป็นแบบว่า
นี่
medium medium อย่างนี้ป่ะ
ใช
ใช่ครับผ่ม
โอ้ยังไงบ้างครับ
ฟังได้ครับฟังได้ทุกคนเลยครับ
ฟังใดฟังใด
ฟังได้
เพราะเพลงนี้เราทำมาฟังง่ายครับ
อ๋
อ๋อฟลังง่าย
อ๋อฟัง
อ
ง่ายฟังฟังง่ายอย่างเงี้ย
ฟังง่าย
โดยสรุปก็คือเพลงของ XL Step เนี่ยคือดีมาโดยตลอด
ใช่
ตั้งแต่ SBFiVE เกิดขึ้นมาคือสู้ไม่ได้แค่นั้นเอง
อ่ะเดี๋ยวสิ
ฮะ
ไม่ใช่
แหม
เราเล่นครับ
อุตส่าห์ไปดึงพี่เขามาร่วมงานด้วย
เอาเพลงเขามาแล้วจะมาข่มเขาอีกไม่ได้นะ
เราเล่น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 สนิทกันสนิทกันครับ
พี่เอได้ยินแล้วนะพี่เอ
ไม่แต่เมื่อกี้
เป็นไงเคยร่วมงานกับพี่เอมาก่อนหน้านี้ด้วย
ใช
ใช่ใน Candy Crush นะครับผม
่
เออ
ในซิงเกิลก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
เออแล้วพอมาเพลงนี้พอเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาเพลงของพี่แบบมา cover ใหม่ดีไหมอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ใช่ เขาเรียกว่า remaster เนาะ
ใช่ remaster
เออ remaster ใช่ไหมเออเออเป็นไงบ้างตอนนั้น
remaster remaster
ก็รู้สึกแบบโอ้ดีใจนะ
ดีใจ
ดีใจที่แบบว่าเขาแบบว่ายอมแบบว่ายกเพลงของเขาอะ
อืม
อ่า
ที่แบบว่ามันเป็นเพลงดังมากเลยด้วยนะช่วง
อืม
อืมฮึ
ใช่
ในยุคนั้นอะไรเงี้ยเขายอมยกเพลงเนี้ยให้กับเรามา remaster ใหม่อะไรเงี้ยแปลว่าเขาก็คงแบบว่าเชื่อใจเราในระดับหนึ่ง
อืม
อื
อืม
ที่แบบว่าเราจะสามารถถ่ายทอดเพลงนี้ในเวอร์ชันของ
ม
อืม
2020 ได้อะไรเงี้ย
เออแล้วพออ่ะ
คือในที่ ครับในที่สุดแม่ผมก็ร้องเพลงของ SBFiVE ได้สักที
จริงเหรอเพราะแม่ร้องเพลงนี้
นี่เป็นเรื่อง
ยุค
เพราะ
มาเลย
นี้ไงยุคนี้ไง
ว่าแม่ร้องเพลงนี้มาแล้ว
แม่ร้องทันแม่ตามทันใช่ไหม
แม่เมื่อกี้ช่างแต่งหน้าบอกว่าเฮ้ยฉันเที่ยวผับเมื่อก่อนนะคือก่อนที่ผับจะปิดมันจะดาวเพลงลงอ่ะเพลงนี้ต้องมาทุกครั้ง
อ่ะเพลงนี้ต้องมาใช่
ใช่
อ๋อ
ไหม
เขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะคือยุคนั้นอ่ะจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยงั้นยุคนี้ต้องเอาแล้วเดี๋ยวเราเดินสายผับเลย
เออเดี๋ยวเขาเปิดวันนี้วันแรกด้วยนะ
เออเหรอฮะโอ้จังหวะได้เลยนะเนี่ย
เออ เออเป๊ะเวอร์อย่างนี้
ผับวันนี้วันแรกใครเขานะ
เดี๋ยวคืนนี้เจอกันร้านไหนดี
แต่ 5 ทุ่มครึ่งนี้คือดาวนะเพราะผับปิดเที่ยงคืน
<laughs>
โอ้ เนี่ย
อ่ะอยากฟังแล้ว
เปิดได้ปิดไวอย่างนี้
อยากฟังเวอร์ชั่น
โอเค
อยากฟังแล้วไม่ก็
ของน้องๆฮะ
อยากฟังแล้วใช่ไหม
เป็น medium แบบเนี้ยมันจะอารมณ์ไหนจะมีแบบว่าโยกอะไรยังไงบ้างไหม
ฟัง
นิดเดียว
ต้องดูสิ
นิดเดียว
ยกนิดเดียว
อ่ะเดี๋ยวรอดู
แค่นี้ครับ
เออเดี๋ยวพี่รอดูจังหวะการโยกของน้องๆอ่ะถ้าพร้อมแล้วพบกับชายในฝันกันเลยครับ
Yeah. Let's go. To the world's getting crazy, but for sure you're gonna have me. The kind of man that you dream or wish you want him to be. Coming here for you, baby, with a love that endless. Open up your eyes, touch my heart and feel the beat for me. เธอเคยฝันเหมือนในนิยาย ให้เจอเจ้าชายดังฉันในฝัน หรือพระเอกหนังที่หวังสักวัน เป็นชายในฝันให้มาช่วยเธอ
ใครที่มีแต่รอยยิ้มอบอุ่นใจเมื่อได้พบเธอ เป็นคู่คิดที่ดีเสมอคอยร้องเพลงกล่อมเธอทุกค่ำคืนก่อนนอน แม้เธออาจไม่เคย เจอคนที่รู้ใจ ที่อยากให้เขามาเคียงกาย ไม่ต้องรอกันอีกต่อไป เพียงแค่เธอเปิดใจ เปิดตาดูแล้วเธอก็จะเห็นโปรดมองมาที่ฉัน ที่ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ จะทำให้ฝันเธอเป็นจริง ให้เธอด้วยความรัก หมดหัวใจ ที่มีอย่างที่เธอเองนั้นต้องการ
Be for me. แต่หากเธอนั้นยังคงไม่แน่ใจขอเพียงแค่เธอลองคบฉันไว้ และจะรู้ว่าเป็นอย่างไร เพื่อจะตรงใจที่เธอต้องการ จะให้เธอภาคภูมิในตัวฉันตราบเท่านานที่ยังคงหายใจอยู่ จะมันบอกรักให้เธอได้รู้จะดูแลเธออยู่ตราบนานเท่านาน
แม้เธออาจไม่เคย เจอคนที่รู้ใจ ที่อยากให้เขามาเคียงกาย ไม่ต้องรอกันอีกต่อไป เพียงแค่เธอเปิดใจ เปิดตาดูแล้วเธอก็จะเห็นโปรดมองมาที่ฉัน ที่ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ จะทำให้ฝันเธอเป็นจริง ให้เธอด้วยความรัก หมดหัวใจ ที่มีอย่างที่เธอเองนั้นต้องการ
Be for me.
ที่ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเธอที่จะทำให้ฝันเธอเป็นจริง ให้เธอด้วยความรัก โปรดมองมาที่ฉัน ที่ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ จะทำให้ฝันเธอเป็นจริง ให้เธอด้วยความรัก หมดหัวใจ ที่มีอย่างที่เธอเองนั้นต้องการโปรดมองมาที่ฉัน ที่ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ จะทำให้ฝันเธอเป็นจริง ให้เธอด้วยความรัก หมดหัวใจ ที่มีอย่างที่เธอเองนั้นต้องการ
โอ้แม่ชายในฝันคนดูอยู่บอกว่า คิดถึงยุค 90 เลยค่ะอย่างนี้ บางคนบอกเพราะมากอย่างนี้นะฮะ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเช้าๆมาร้องเพลง
ผมไม่เหนื่อยเลยครับผม เพื่อแบบว่าครอบครัวบันเทิงออนไลน์เนี่ย
หันมาเห็นป้ายพอดี
คอปเตอร์นี่นางพูดเก่งเนาะนางพูดเก่งแล้วอยู่เป็นนะ
ไม่เพลงเนี้ยคอปเตอร์เขาแรปนะ เป็นไงบ้าง
ครับผมจริงๆ มันเป็นแรปจาก original เลยครับผมเพลงเนี้ยก็คือวง XL Step ทำไว้มันแบบมันดูเป็นเขาเรียกว่าเป็นแก๊งสเตอร์มากเลย แล้วก็เราพยายามจะแบบว่าถ่ายทอด ความเป็นแก๊งสเตอร์ตรงเนี้ยความเป็นแบบฟังก์ความเป็นฮิปฮอปแบบยกโอ s คูลอะให้มันรู้สึกแบบว่าให้มันโดนที่สุดให้มันทัชที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ไม่แต่ว่าเพลงมันแบบคือเอามาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมาอะไรใหม่นะเรียกว่าอะไรนะ
Remaster
มันก็ยังดูแบบอารมณ์แบบ ต้นฉบับแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันโอเคมันฟังแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราบอกว่าต้นฉบับคือมันเก๋อยู่แล้ว
ใช่
ผมได้ไปคุยกับศิลปินหลาย ๆ ท่านเขาบอกว่าเพลงนี้ไม่มีวันตาย
ใช่
มันเก๋มาก
คือแบบใครที่แบบเป็นยุค 90 ฟังได้ยินปุ๊บก็จะนึกถึงไงเนาะ
ใช่
คุ้นหูกันดีนะครับ
บาสพูดแบบมีสาระแบบคอปเตอร์หน่อยได้ไหม
ก็นี่ไง
เมื่อกี้
นี่ไม่มีสาระ
จริงเหรอคือแบบคอปเตอร์ดูแบบมาแบบคอนเทนต์มีสาระมากเลยอะแล้วบาสแบบ จะไป
น้องน้องผมไม่มีสาระตรงไหนครับผม
มีแต่แบบ
เขาเนื้อเนื้อเน้นๆนะฮะ
เนื้อเนื้อเน้นๆเลย
ศิลปินทุกท่านเนี่ยที่ผมเคยไปคุยด้วยเนี่ยเขาบอกเพลงนี้มันสุด
โอ้ยคือทำกันบ้านมาลึกกว่าอีก
ใช่ดนตรีนี่ไม่มีวันตายครับผม
โอ้
เขาบอกว่ายุคนี้ถึงเขาฟังเพลงนี้มันก็ยังดูไม่เก่าครับ
ใช่
ผมมีสาระโอเคมีสาระละ
พี่แป๊ะมันประมวลผลไม่ทันเมื่อกี้
พี่แป๊ะไม่รักผมจริง
รักรัก
คู่แล้วเนี่ย
ใส่เสื้อเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ตรงเป็นคู่กัน
เราคู่
จะได้ดู MV เมื่อไหร่ยังไง
วันที่ 9 นี้ครับ เราจะเปิดตัวในงานIdol Exchange นะครับ ซึ่งจัดงานที่มาบุญครองครับผม ก็ไว้ตั้งแต่เวลา 4 โมงเราก็จะทำการเปิดตัวและวันนั้น SBFiVE ก็จะไปกันครบนะครับ
5 คนเจอกันนะที่เอาอย่างนี้ต้องไปแบบวิถีแบบชีวิตใหม่ New Normal มาคนที่จะไปยังไงบ้าง
คิดว่าก็คงจะต้องมีมาตรการแล้วก็ปรับตัว
เดี๋ยว
ห่างกัน 2 เมตร
อะไร
ตี เต้เต้บอกให้ห่างกัน2 เมตร
ล้อเล่น
ย้ายจากมาบุญคลองไป สนามศุภไหมฮะต้อง 2 เมตร
ไปถึงสยามเลยนะ
เวทีประมาณ100 กว่าเมตรได้
100 กว่าเมตร
เออเรายืนห่างกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือจะบอกว่าถึงแบบมาตรการอะไรต่างๆมันเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะแต่ว่า
แต่เราก็ต้อง
อืม
เรายังรู้สึกว่า
การ์ดไม่ตกเออ
การ์ดต้องไม่ตกเลยครับยัง
ใช่
เออ
ไงก็ป้องกันตัวเองกันไว้ก่อนนะครับผม่เพื่อพวกคุณที่คนรักแล้วก็คนที่รักคุณนะครับ
ใช
อ่า
นี่พูดดี
เออจริงๆ
สมเป็นแรปเปอร์ไหม
คือแบบเหมือนเป็นสายข้อมูลอ่ะคือข้อมูลทุก
ใช่
นี่
อย่างคือนางต้องจำคนเดียวอ่ะ
คือในวงเมมเขาเยอะสุดแล้ว
ใช่ไหม
ส่งให้คอปเตอร์
พวกผมจำได้แค่ทีละประโยค
คือคนอื่นๆก็คือแบบอ่ะเสริมแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยเธอ
อ๋อ
lead ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออนะแหมไปเมาน้องเขานะฮะ
ใช่จริงๆแล้วถ้าแบบผมขาดพี่ๆไปเนี่ยผมก็พูดอะไรไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะ
เอ
นะ
เออ
มันเหมือนไม่มีกำลังใจอยู่ข้างๆ
อ
ถูกต้อง
นะครับผม
อ่ะ
<laughs> ได้แค่กำลังใจเป็นได้แค่กำลังใจ
เดี๋ยว รู้สึกทุกคนยืนแบบเออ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 ดีพูดไปดีอะไรอย่างงี้นะ
อยู่ห่างๆอย่างห่วง
ไม่เหนื่อยอะไรอย่างงี้นะ
อ่ะ ก็ติดตามผลงานเพลงของ SBFiVE ได้ก็ยังอยู่นะฮะหลายคนที่
ครับ
อ่า
ล่ำลือกันว่าวงแตกแยกวงไหนไม่มีนะฮะก็
ไม่ได้
ไม่มี
ยังอยู่
แตกไม่ได้
ฮะ
นะฮะ
แตก
ก็ถ้าใครชอบก็สามารถเข้าไปฟังได้ครับทุกสตรีมมิ่งเนี่ยก็มีให้ฟังแล้วพิมพ์ชายในฝันเว้นวรรค
ไม่แต่ ฟัง
SBFiVE ครับก็จะขึ้นให้ทุกคนได้ฟังกันเลยครับ
อ่า
ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วแต่รอดู MV เต็มๆกันได้นะฮะ
ตกใจนะเอาจริงๆมา
อะไรอ่ะ
หันไปเห็น
หันไปเห็น
สาภู
ตาแดงๆ
จอ
สาไง
อ๋อสาภูสา
อีกหน้าจอทางช่องสามเป็นสาภูสาแล้วผีออกมาพอดีน้องก็เลยตกใจ
ดูหน้าจอทีวีแล้วเขาช่องสามเป็นผีอยู่
จริง
อ่ะ
สาภูสา
ถามถึงผลงานบ้างอันนี้มีละครใช่ไหมฮะ
อ่า
นี่จันเต้จันเต้
ใช่ครับก็
เต้เต้
วาสนารัก
วาสนารักครับผมเพิ่งปิดกล้องไปครับผมใช่
อ๋อปิดกล้อง
อืม
จริงๆต้องปิดแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้แต่ว่าพอดีล็อกดาวน์ฮะ
แล้ว
อืมอืมอืม
อ่า
ถ่ายจะเสร็จแล้วก็เลยต้องแบบหยุดทั้งหมดเลย
อ่
นี่คุณล็อกดาว
อะไรเงี้ย
า
น์นั่นน็อกดาวน์เนี่ยครับบ้าน
บ้านนก
เป็นบ้านเหรอ
โอ้ยไอ้โปรโมทวาสนารัก
คุณรอจังหวะ คุณ
วาสนารัก
ก่อน
รอจังหวะอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้รอ
ก่อนวาสนารัก อ่า
เออ
ใช่
อ่าอันนี้วาสนารักต่อจากอะไรนะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับใช่ ทุ่งเสน่หา
อย่า
ทุ่ง
ครับ
เป็นเรื่องราว
เสน่ห
เป็น
ต่อจากทุ่ง
า
เรื่องต่อกันใช่
เสน่หาแต่คือจะ on air เมื่อไหร่เดี๋ยวต้องติดตามกันเพราะเพิ่งปิด
เออ เราติดตาม
ใช่ครับ
กล้องไป
กัน
ใช่เร็วๆนี้ครับผม
ก็อีกหนึ่งบทบาทนะฮะ
อ่า แล้วคนอื่นมีอะไรกันบ้างไหม
นี่เดี๋ยวก็จะมีหนังนี่
นี่คนนี้มีหนัง
ครับผมจริงมีหนังครับผมที่ต้อง เลื่อนไปเหมือนกันครับผมแล้วก็ผม
อ่า อ๋อคือไม่ฉายแล้ว
ไม่ใช่
ใช่
เลื่อนเปิดกล้องถ่าย
ใช่
เลื่อน
เลื่อนเปิด
ทำ
เปิดกล้องถ่ายทำแล้วก็
กล้องเลื่อนเปิดกล้อง โธ่
แย่แย่
ล่าสุดเพิ่งมีพจมาน
อ่
อ๋อ
พจ
า
กับพี่
พจมาน
มานสว่างคา
คิม
มีด้วย
ตา
ได้
แล้วก็ส่วนตัว
สว่างคาตาเป็นไงมั่ง
ก็
อุ้ยสว่าง
สว่างเลย
สว่าง
สว่าง
แหละ
เลย
เลย
สว่างดูฮาเลย
เอาจริงสนุกไหมเจอพี่พศสนุกไหม
สนุกสนุกพี่พลน่ารักพี่พลน่ารัก
แต่ละคนเรียกว่าน่ารักใช่ไหม
น่ารัก
โดนด่าบ้างยัง
ไม่โดนผมก็น่ารักไงผม
เอ้
เดี๋ยวเรื่องต่อไปอ่ะโดนแน่ 18
ย เออ
ใช่
ฝน
โดนไหมเราโดนไหมเราโดนด่าบ้างไหม
น่า จะยาว
โทรมา
คิมมอนโดนไหม
เออ
ผมเก่งไงผมไม่โดนหรอก
ๆนี่
โอ้
เก่งเรื่องการ
คือ
ย
แสดง
คนมันฝีมืออ่ะมันทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
วงเราเป็นวงที่แบบขี้คุยประมาณ
พี่พศก็พี่พศอ่ะ
เออ
นึง
เออนิดนึงนิดนึงนะฮะนิดนึง
ที่คุยมาก
เวลาฟังอะไรต้องหานิดนึงฮะ
18ฝนจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ฮะ
เออ
ก็จริงๆแล้วเขาแผนไว้เดือน7นะครับแต่
โอ้โห
อืม
ว่าตอนนี้ก็น่าจะเลื่อนเป็นปีหน้าครับ
ใช่เพราะว่าล่าสุดเพราะ
อืม
อ๋อ
ว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะครับก็พี่พศก็ได้พูดคุยกับเราแล้วพี่พศก็บอกอยู่ว่ามันมีการเลื่อนของเรื่องการหาทุนอะไรเงี้ยอ
ครับ
อืมอืม
อกไปอะไรเงี้ยก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าครับผม
อ๋อ เออทุกอย่างหลายอย่างก็ต้องเลื่อนไปแหละ
อ๋อ
ใช่ครับใช่
เพราะมันตั้งหลักกันไม่ทันไงมาปลายปีนี้
ใช่ครับใช่ครับ
จาก 18ฝนก็ประมาณ20-30ฝนละ
นะฮะ
เออ
ยังไม่มาเลย
เออ
เดี๋ยวก็มา
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ส่วนตัวผมมีเพลงที่ทำกับศิลปิน
อ่ะฮะ
แนวหน้าของเมืองไทยเลย
อืม
สามเพลง
นี่
นี่เออ
สามสไตล์
บอกได้ไหมใครบอกได้ไหมบอกได้ไหมใคร
อันนี้ทำเองเหรอ
ไม่บอกเอาไว้เซอร์ไพรส์แล้วกัน
อ้าว
นี่
คือนี่เป็นศิลปินเดี่ยวเหรอฮะ
เอาก็มีทุกคนทำเดียวหมดแล้ว
ก็เขาบอกว่าร่วมกันจะเดี่ยวยังไงล่ะเขาไปร่วม
เขาทำเดี่ยว
ใช่
กับศิลปินชั้นแนวหน้า
ใช่
ใช่
ใช่ครับทำเพลงด้วยกันครับ
เออผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
บอกรายละเอียดได้ไหม
ผู้ชายทั้งสามเลยครับ
อ๋
นี่
เออ
บัสไม่ถนัดร่วมงานกับผู้หญิงนะครับเรื่องต่อไปบัสก็จะไม่ร่วมงานกับผู้หญิงเลย
อ ฉัน
คุณตั้งแต่ผมทำงานนี้ผมไม่เคยถ่ายกับผู้หญิง
ไม่เคยร่วมงานผู้หญิงเลย
จริงเหรอ
เออ
ผมก็เนี่ยดูดิผู้หญิงยังไง
มี นางเอก MV สมองเหงาคุณไง
อ๋อ
อ๋
เออ
พี่มี
อ
อ่าฮะ
น
เออนานๆได้ร่วมทีหนึ่ง
พอก็เหรอฮะมีผลงานอะไรให้ติดตามฮะ
คอปเตอร์ครับช่วงนี้ทำHunter Record ครับเปิดค่ายเพลงครับ
อ่า
ใช่เพลง
ผม เป็นค่ายเปิดค่ายเพลงครับผมก็มีศิลปินที่ตัวเองกำลังดูแลอยู่5คนนะครับผม
อ๋อ อ่า
อืม
ครับผมก็ช่วงนี้
เป็นป่าดันเลยปลุกปั้นเลย
เป็นประดาน
<laughs> ครับผม
ไม่รับแล้วงานข้างหน้ารับ
ก็ ศิลปินในค่ายก็มีเตตีคิมมอนคอปเตอร์แล้ว
คอปเตอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็บาส
จริงเหรอ
คุณว่าไป
ขอบคุณที่ช่วยดูแลนะครับ
เออเออเออ
โปรโมท หน่อยโปรโมทมีใครบ้าง
ก็ค่าย Hunter Record ครับผมก็มี
มีใครบ้างมีใครบ้าง
F2K ครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไปเลยก็คือน้องเอ้ยไม่น้องกาดกับพี่เฟอร์กี้ครับผมแล้วก็
อ่า
เดอะตุ๋ง
มีเดอะตังครับน้องตังแล้วก็มี Nothing กับน้องเฟรนนะครับผมค่าย Hunter Record ครับผมแล้วก็
อืม
ค่ายนี้ศิลปินชื่อเขาแปลกเนอะ
ใช่ฮะ
พยายามตั้งให้มันแปลกๆครับผม
อ๋อ
อ๋อตั้งให้
ทีหลังตั้งชื่อตุ้ง
<laughs>
ตองอะไรเงี้ยเออเนี่ย
ตองอะไรเงี้ย
ทำไมต่างไม่ใช่
นั่นเลย
อ่า
ตุ๋งเนี่ย
ฟังชื่อแล้วจำได้
แต้มอะไรเงี้ย
ก็ฝากติดตามกันได้นะครับผม
อ่านะฮะ
คิมมอนเหรอฮะอย่าฝากละครเรื่องอื่นนะฮะ
ก็ ฝากความรักแล้วกันครับ
เออ
ฝากผลงานของพวกเรา SBFiVE ครับฝากเพลงชายในฝันครับแล้วก็
นี่
ปลายปีปลายปี
ฝากให้พวกเรามีเขาเรียกว่า มีชายในฝันให้อยู่ในดวงใจทุกคน
คุณเป็นพระเอกเรื่องอะไรซีรีส์อ่ะปลายปี
อ๋
ซีรีส์ปลายปี
อก็ฝากซีรีส์ปลายปีด้วยนะครับกับ
ชื่อ
Gen Y The Series นะครับผมเป็
อ๋อ
ใครเป็น ใครเป็นพระเอกครับ
นละครที่ดีมากผมเนี่ยผมเป็นพระเอกไง
นี
เอาจริงเหรอ
่
เอาทำแล้วลืมไปได้ไงเราเป็นพระเอกนะเราลืมพูดได้ยังไงอะ
อุ้ยดึงหน้า ก็เพราะว่าผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งตอนโปรโมทไงครับ
เออ
นี่ เขาวางแผนไว้
ใช่
ไวจริง
จะได้ตีไม่มาเพราะว่าตีเห็นมีข่าวในโซเชียลเยอะมาก
อ๋อ ก็เดี๋ยวขอฝากของพี่ตีนะครับผมล่าสุดพี่ตีก็ได้เป็นนักแสดงสังกัดของช่อง3นะครับผม
เออ
นี
ก็
อ่
่
ฝากแฟนๆแสดงความยินดีกับพี่ตีด้วยนะครับ
า อ่า
มีกระแสบอกว่าคุณหมีปาฏิหาริย์น้องเป็นหนึ่งในนักแสดง
อ๋อเล่นหมีปาฏิห
ใช่ไหม
เรื่อง
าริย์
ใช่ไหมใช่ไหม
นั้น
ใช่
แล้วคนก็โยงหุ้ยน้องจะเล่นกับใครอะไรอย่างนี้อิน
เออ อ่าใครบ้างอ่ะพูดได้เหรอแกพูดได้เหรอ
อินสาลีหรือเปล่าก็ไม่พูดไงไม่พูด
แกพูดได้เหรอ
ต้องรอ
อีนี่พูดเดี๋ยว
ก็น้องไม่มา
ลุ้นไง
โดนอีกนะพูดเดี๋ยวโดนอีกนะ
ก็ไม่พูด พูดเดี๋ยวโดนด่าไม่พูดเลย
ชอบปากสว่าง เออ
อันปากมากเลย ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่ต้องตีเนี่ยแหละถือว่าเป็นนักแสดงใหม่ช่องสามเนี่ยแหละฮะเล่นคือในโซเชียลเขาก็เดากันว่าเฮ้ยตีจะคู่กับอินหรือเปล่าหรืออะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันเรื่องนี้
อ่า อ่าก็รอดู
มีหลายคู่
เออ
สงสารพี่เต้เลย
แล้วเป็นอะไรชอบพูดเออ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เป็นอะไรชอบพูดเอาไมค์ลงอยู่เรื่อยเลย
ถ้าตีคู่อินนี่เต้อกหักวะเนี่ย
ไอ
เอ้ย้ ขยี้นะ
นะ ไอ้เก่งอ่ะไม่เป็นไรก็มีผลงานให้ติดตามกันทั้ง5คนอยู่แล้วนะฮะตลอดปีหน้าแน่นอนว่าปีนี้ก็คือถ่ายทำกันอะไรกันเนาะ
ครับผม ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทั้ง4คนด้วยนะครับ SBFiVE นะคัรับ
ขอบคุณคร บผมครับ
ไว้มีงานอะไรมาโปรโมทกันใหม่เจอกันใหม่วันนี้
ได้เลยครับ
หมดเวลาของครอบครัวบันเทิงออนไลน์แล้วนะครับกลับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดตาดูแล้วเธอจะเห็น
นี่ โอเคเรียบร้อย